จ้ะพี่น้อง อันนี้แบ่งไปสองเจ้าแล้ว อันนี้สิเป็นปลาตัวใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้ปลาตัวใหญ่ปลาขาวพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาขาวเสียเอามาลาบพี่น้อง เอามาลาบแล้วก็มาต้มส้มเนาะ นี่พวกปลาขาว อันนี้ก็สิเป็น อีกพันหนึ่งก็คันแม่นบ้านเฮาก็คือปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวอ่าวเนาะนี่ตัวใหญ่ ตัวยาวๆปลาซิวอ่าว นี่จ้ะ ตัวยาวๆนี่ นี่เป็นปลาซิวอ่าว นี่ละพี่น้องผลงานมื้อนี้ แบ่งไปสองเฮียนพี่น้อง ได้ก็เครื่องคู่พุ่นละพี่น้องกันแม่นเอาใส่กันเนาะ อันนี้ เห็ด หางไก่งวงพี่น้องเสียวมาต้มเห็ดซ่าอีกเนาะมื้อนี้ เห็ดหางไก่งวงแล้วก็เห็ดหางนกยูงพี่น้องปนกัน เป็นยามาต้มซ่ากินร้อนๆเดี๋ยวนี้ละพี่น้อง มามาเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้มส้มปลาอีกแล้วพี่น้อง ต้มส้มปลาขาวแล้ว อันนี้ก็ ลาบได้พี่น้อง ขัวเรียบร้อยแล้วยังแต่สิลาบลาบปลาขาวพี่น้อง อันนี้ก็ ต้มเห็ดสามสหายพี่น้องต้มเห็ดเป็นซ่าเนาะจ้ะ เห็ดเล็บหมาเห็ดอันอิหยังก็เห็ดหางนกยูง แล้วก็เห็ดไก่งวงสามอย่างพี่น้องต้มซ่ากินร้อนๆเนาะจ้ะ
พร้อมแล้ว
อ่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลาบปลาลาบปลาพี่น้อง คนตัวเละตัวเละแม่ครัว สั่งตรงมาจากเกเซอร์ มาจากขอนแก่น <laughs> แม่ครัวมาจากขอนแก่นมาเด้อพี่น้องเอ้ยลาบปลาแซ่บๆคักขนาด
เจ๊ใส่ถ้วยไหมล่ะ
กินข้าวน้ำกัน
เอา โอเคแล้วเจ๊ใส่ถ้วยจากไทยเอาเจ๊
เอาเด้อพี่น้องบ้านนี้
จำ
เมนูอันนี้ตำปลาไซมอนใส่หัวผักกาดแก้ว โผดโพกโมกเตียง สีสัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แนวกินหลายขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เทิงต้มส้มเทิงลาบเทิง ตำบักฮุงตำปลาไซมอนโพดแล้ว
หิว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  เห็นไหม
อืมสีสันสุดยอด
หอมมากเลย
โพดโพดแล้วไป มามามาพี่น้อง ลาบปลาขาวทะเล ปลาขาวเดนมาร์ก โอ้ยพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว เบ้ย อืม บานี้คักบานี้ โอ้น้ำซ่าอันนี้เห็ดได้พี่น้องเห็ด เห็ดสามอย่างที่เขาต้มไปเห็ดสามสหาย เห็ดเป็นซ่าพี่น้องต้มร้อนๆกินกับเผ็ดๆปื้ยเข้ากันขนาดเทิงเผ็ดเทิงร้อน
คนละแก้ว โอเคขอแค่น้ำธรรมดานะคะ
ออกฮ้อนแก้วหูบึมบึม
เออเอา เกเอาน้ำธรรมดาสันสันเอาแบ่งกัน
โอเคเอาน้ำธรรมดาเออเข้าอยู่สองคน
เอา
อันนี้ต้มส้มพี่น้อง ตำไซมอน ลาบปลาพี่น้อง ไข่เจียวให้ลูกไล่ลูกไส้ล่ะเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ตำปลาไซมอน
ต้มปลาครับ
อันนี้ตำปลาไซมอนแซ่บๆพี่น้อง ลาบปลานู่นเลยเอาเด้อบาดนี้เด้อ
บานนี้ก็ต้มปลามา
ต้มส้ม
ต้มเป็นตัวเลย
ต้มส้มปลาขาวเป็นโตพี่น้องอืมโพดโพดแล้วพุ่นพุ่นมาพี่น้องเลยสดน้ำโกโก้ขึ้นมันอืมโพดแล้ว
อร่อยไหมตำแซลมอน
อร่อยค่ะ
อืม
ตำไซมอนใส่ผักกาดแก้ว <laughs> อ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันอืมหมดแล้ว
เยอะ
อืมแซ่บมุมไทยเลยกินหลายคนแสบไปเนาะ
อืมหลายคนแซ่บ
เราคนจับอืมโอเค
โดนอะไรไม่ได้ตั้งวง
กินครั้งแรกไหมครั้งแรกเหมือนกันพี่ก็กินครั้งแรกแซลมอน
อืม อร่อยค่ะ
อืม
แซ่บมาก พี่พี่มูลตำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
Smager det godt, det her?
แต่บักหลายมันแซ่บเนาะ
อืม
ชอบกินปลา
เอาชิมลาบดู
มาเด้อมาเด้อ
อืมแซ่บๆครับ
โอ้ย
อืมอร่อยมากเลยพี่มูล
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บว่ะยำกับของก็เป็นเด้อ
แซ่บเนาะได้ลาบแล้วก็สดน้ำนะ
แซ่บคักเลย เข้าท่าเลยอืม
เข้ากัน เผ็ดๆนะ
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งส้มโอ้ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ได้แรง
อืมคักเป็นยัง
ได้แรงเนาะคนใต้เขาเรียกว่าได้แรง
ได้เลี้ยง
ได้แรง
บ้านอีสานมีแห้งมีแห้งท้อง
อร่อย แซ่บหลาย
อืม
ลำเตี้ยๆบาทเนี่ย
ทุกผักเลยเนาะ
ลอยจังหูเฮาไปอยู่สามภาคเลยได้ไหม
อืมที่ผักแซ่บลำลอยจังคู่อร่อยที่ผักพอดี
Smager godt number fem.
ภาษาเดนมาร์ก
<laughs> เดนมาร์ก
ในเดนมาร์กเพิ่มอีกอืมพี่น้องเอ้ยใส่มือเด้อเนี่ยแกะเนี่ยปากกระสันมันสิกลางคาคอ
แซ่บแซ่บในลูกหลานแซ่บเนาะ
คักคักอืม
แซ่บบ่ล่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันบัดนี้
บ่รู้เรื่อง
จ้าพี่น้องจังใดกะฝากไว้แน่ๆจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีจ้า